ตั้งใจสอนนะคะ
Teacher เมย์ก็ไม่มาอีกแล้ว
Teacher ไม่สอนเลยเนี่ย
แล้วก็เสียใจเด็กๆไม่ตั้งใจฟัง Teacher เมย์ Teacher เมย์ก็ไม่มาอีกแล้ว ถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจฟัง
มา
Teacher เมย์ก็ร้องไห้จะจะไม่มา
ไม่มาไหน
โอเคค่ะ
ไหนอ่ะ Teacher ไม่เห็นสอนหนังสือเลยอ่ะ
ก็สอนหนังสือไปแล้วก็คุยกันอยู่นั่นแหละ
อืม
Teacher คะเมื่อกี้กางเกงใน teacher ออกค่ะ
ไม่ได้หก
ไม่ได้ตลกเลยนะคะพี่ปอยใช่ไหมคะ
จะบอก Teacher แอมมา
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเรียกมาเลยค่ะ
Teacher จะไป nursery D
โอเค
ถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจฟัง Teacher เมย์ไป nursery D
อ่าอ่าอืม
ที่โรงเรียน teacher เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
จะบอกแล้วอยากคุยกันอีก ต้องบอกตั้งหลายทีแล้วนะ
<laughs>
ก็อยากคุยกัน ต้องบอกแล้ว ก็บอกกันแล้ว
อืมเมย์กลัวมันหลุดมาฟาดมากเลย
อยากคุยกันก็สัญญาไปแล้วไง
ใครสัญญา
ไม่ได้คุยกันใช่ไหม
แม่ไม่ได้คุยค่ะพี่ปอยกับพี่เมย์คุยค่ะ
จะบอกกันแล้วตีนะ
ฮะ
จะบอกแล้วตีเลยอะ
จะบอกแล้วตีเลยเหรอ ฮะ
ทำไมต้องตีด้วยอะคะ
เพราะเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน Teacher เมย์ก็ไม่มาอีก
นักเรียนก็เจ็บสิคะ
ถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน Teacher เมย์ก็ ทำสิคะ
ที่
Teacher เมย์จะ
teacher อยากขึ้นศาลเหรอคะ teacher
และ Teacher เมย์อ่ะจะไม่มาอีกแล้วค่ะ
Teacher อยากโดนจับไหมคะตีนักเรียนเนี่ย
<laughs>
โดนตำรวจจับนะคะ เนี่ยมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลย
คุยรู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องอีก ก็ไม่ฟังก็ไม่ฟังอีก
โอเคค่ะ
ไม่ฟังถ้า
โอเคค่ะ
Teacher เมย์ก็ไม่มาอีกแล้ว ไม่ฟังเลย
จะลาออกแล้วเหรอคะ
Teacher เมย์โดนฟ้องเหรอคะ
โดนไล่ออกหรือเปล่าคะ
ไม่ฟัง
Teacher เมย์